คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำละครใหม่นะครับเรื่องพรหมพิศวาสนะครับมีการปล่อยภาพแบบ Official แล้วก็เรื่องย่อเนี่ยออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาอ่านเรื่องย่อแล้วก็อ่านเนื้อหาของข่าวให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็มีข่าวพี่กบสุวนันท์นะครับผมที่จะมีละครกับทางช่องเจ็ดสีเนี่ยที่มีข่าวมาเมื่อกลางๆปีที่ผ่านมานะครับว่าจะมาเล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดสีวันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันครับว่าจะเป็นยังไงและจะเล่นเรื่องอะไรค่ายไหนเดี๋ยวไปว่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องพรหมพิศวาสกันก่อนแล้วกันนะครับผมพรหมพิศวาสนะครับเครดิตจากเพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society นะครับแนะนำละครใหม่ เจ็ด เอช ดี พรหมพิศวาสเส้นทางความรักหวานปนเศร้าระหว่างเขาและเธอที่มีน้ำตาเป็นเครื่องนำทางนะครับบูมกิตก้องพบพิมพิมประภาประชันบทบาทกับเกสพลชิงชิงคริษฐาร่วมด้วยสาอมิสาแอนซีเรียมเจี๊ยบโสภินภาพิมมาดาและนักแสดงมากฝีมืออีกครับพลั่งผลิตโดยบริษัท Magic Eve Entertainment สอง จำกัดติดตามความเคลื่อนไหวละครและนักแสดงทางเพจ Facebook IG Twitter ซี เอช เจ็ด Drama Society นะจ๊ะ Hashtag ละครเด็ด เจ็ด เอช ดี อ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาของข่าวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังนะครับพรหมพิศวาสนะครับผมบทประพันธ์โดยเทพิตานะครับเรื่องราวความรักที่ทายาทมหาเศรษฐีหนุ่มและหญิงสาวสู้ชีวิตสร้างขึ้นต้องพังทลายลงเพียงเพราะความจริงที่ว่าเธอคือลูกของแม่เลี้ยงที่เขาแสนเกลียดชังจากเจ้าสาวที่โชคดีที่สุดกลับกลายเป็นเชลยที่เขากักกันทั้งร่างกายและหัวใจไว้แก้แค้นกว่าที่กำแพงแห่งความเกลียดชังจะพังทลายลงเขาก็เกือบสูญเสียเธอไปนะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องย่อสั้นๆนะครับผมเป็นเรื่องราวระหว่างเศรษฐีหนุ่มนะครับผมกับตัวหญิงสาวซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยรักกันกำลังจะแต่งงานกันนะครับแต่เมื่อความจริงเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาคือผู้หญิงที่เขารักเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่เลี้ยงพระเอกนะครับที่เขาเนี่ยเกลียดชังมากนะครับจากที่นางเอกเนี่ยจะกลายเป็นเจ้าสาวที่โชคดีที่สุดกลับกลายเป็นเชลยนะครับผมที่พระเอกเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือแก้แค้นแม่เลี้ยงนะครับกว่ากำแพงแห่งความเกลียดชังเนี่ยจะถูกทำลายลงเขาเนี่ยก็เกือบจะเสียตัวนางเอกไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวสุดแสนดราม่านะครับ character ของนางเอกในเรื่องนี้เนี่ยถือกีตาร์ด้วยเธอสู้ชีวิตน่าจะเป็นนักดนตรีหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับผมกับเรื่องพรหมพิศวาสนะครับคือพี่เจี๊ยบโสภินภากับพี่พิมมาดาเนี่ยเล่นด้วยคือผู้จัดเล่นเองเออแจ๋วมากเลยนะฮะแม่เลี้ยงของพระเอกเนี่ยน่าจะเป็นแอนซีเรียมนะครับและพิมพิมประภาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นลูกสาวของแอนซีเรียมพอเรื่องนี้เนี่ยพี่แอนเนี่ยเล่นแบบแซ่บมากนะครับน่าจะมาเป็นตัวร้ายเนาะโอเคเดี๋ยวไป อัปเดตนะครับผมข่าวของพี่กบสุวนันท์กันบ้างแล้วกันนะครับข่าวเนี่ยเครดิตจากเพจละครดังช่อง เจ็ด HD นะครับเขาเนี่ยเอารูปพี่กบมาลงแล้วก็บอกว่าปีหน้าสุวนันท์มาแน่ดาราวิดีโอจัดให้กบเผยอยากเล่นบทรักต่างวัยมารอลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอ่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปประมาณช่วงเมษามั้งเกี่ยวกับข่าวของกบสุวนันท์นะครับผมที่ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานกับค่ายดาราวิดีโอนะครับแต่ว่าเลือกบทอยู่และล่าสุดข่าวของกบสุวนันท์ที่ออกมาคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีละครกับทางช่องเจ็ดและยังไม่มีละครกับดาราวิดีโอเพราะว่ายังไม่ได้บทที่ตัวเองเนี่ยอยากเล่นนะครับและข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่เผยออกมาว่าพี่กบนะครับผมอยากเล่นเกี่ยวกับรักต่างวัยอ่าช่วงนี้เป็นเทรนด์รักต่างวัยเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นจากศัตรูสู่หัวใจของทางช่องเจ็ดนะครับหรือของทางช่องสามนะครับผมเบลล่ากับพีคนะครับผมให้รักพิพากษาแล้วก็ของทางช่องวันนะครับแอปทัศออนกับต่อธนภพนะครับขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอคือช่วงนี้เนี่ยเป็นละครที่แบบว่าเออออกแนวแบบพระเอกเด็กนางเอกอายุมากกว่าเนี่ยเยอะพี่กบเนี่ยเลยบอกว่าเผยเนี่ยอยากเล่นบทรักต่างวัยบ้างเนาะเอออาจจะอยากคู่กับพระเอกที่อายุน้อยๆบ้างอ่ะพวกคุณคิดว่าถ้าพี่กบเนี่ยมาเล่นแนวรักต่างวัยเนี่ยอยากให้พระเอกของทางช่องเจ็ดสีเนี่ยใครนะครับผมมาเล่นประกบคู่กับพี่กบสุวนันท์แต่คือพระเอกช่องเจ็ดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมาใครมาเล่นน่ะก็คือเป็นรักต่างวัยของพี่กบหมดแหละเพราะพี่กบเนี่ยคืออายุมากแล้วนะฮะและผลงานปัจจุบันนะครับผมของพี่กบเนี่ยที่กำลังถ่ายทำอยู่นะฮะมีกับทางช่องวันเรื่องรักแรกอุ้มนะครับก็ประกบคู่กับพี่ป้องณวัฒน์นะครับเรื่องนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่นะฮะก็น่าจะได้ดูกันไม่ปีนี้ก็ปีหน้านี่แหละนะครับยังไงก็ติดตามก่อนที่เราจะได้ดูเรื่องเกี่ยวกับรักต่างวัยของพี่กบที่จะได้ดูกันในปีหน้าในข่าวนี้บอกปีหน้านะครับอาจจะเริ่มถ่ายทำหรือรอบทที่ถูกใจก่อนนะครับโอเควันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ